ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องละออชีวิตบ้านๆเมื่อนี้กลับมาเก็บ อันนี้คือเก่านะพี่น้องมันมีทันแล้ว
พุ่นกระสอบตรงกระสอบพุ่นเห็นปะ สองกระสอบเลยเด้นี่มันมีแล้วง่ายเด้นี่
มีทันแล้วเมื่อนี้ก็ได้
เม็ด เม็ดเข้าทางเบิดเลยเอ้ยเม็ดหญ้าทางเบิดเลยดำดำ
ฝนตก สองสามมื้อแล้วนี่ฝนตกนี่ก็เลยต้องมา เก็บอันนี้แหละให้มันแล้วนี่ เก็บเอว
ยายนี่ไปตะเมยคักแท้นะยายเก็บแอวทั้งเก็บ่
ไม ยายเท่าแล้วเนาะ
ยายกระเท่าคือจังคนเท่านี่
ห้าสิบห้าห้าสิบหกแล้วนี่ตุลานี่ก็ห้าสิบหกแล้วนี่ สี่ตุลาวันเกิดยายนะวันที่สี่ตุลา
อย่าลืมเอาของฟันมือยายนำพร้อมเด้อ
วันที่สี่ตุลานี่ก็ครบวันห้าสิบห้าเต็มเป๊ะเลย ยายละอ่อนนะ
นี่เม็ดเข้าเม็ดหญ้านี่ได้ใดดำๆมัน
ฝากพี่ฝากน้อง เอฟ ซี ฝากเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจ เพื่อยายละอ่อได้มีมื้อนี้กะขึ้นมากะ ได้ เกินเครื่องแล้วล่ะพี่น้อง เป็นปีแล้วล่ะวะเอ็ดไปเล่นๆไปเอ็ดแบบ พอได้มีหมู่คุย แต่ว่ากะผู้เลอสงสารผู้เลอ นี่กะเพื่อห้ามาเบิ่งมารับชมเพื่อได้ยอดวิวได้อันนี้เนี่ยจ้า เอ็ดก็มีเป็นตัดต่อก็มีเป็นนี่เอ็ดก็เอ็ดสดๆอัดคลิปแล้วก็เอาเข้าเลยนี่ สร้างเอ็ดกับช่องก็มีเป็นตัดต่องามๆปกงามๆกับบ่มีคือเพื่อนเราเอ็ดมีเป็น หางยายเอ็ด เอ็ดพ่อเผือที่เพราะว่าตะกี้นั่น แม่อยู่นำเนาะอยู่กับแม่ นอนคุยกัน แม่เสียแล้วสองสองปีนี้แหละจ้ะแม่เสีย
ลาตะก้องขี้ทอดจัง
อัน
คัก
แม่ก็อายุแปดสิบสองแล้วล่ะแต่ว่าแม่อยู่นำมันก็ดีใจเนาะพี่น้องมีปัญหาพี่เลือน มีปัญหาพี่เลือนมันก็คือว่าเฮาปรึกษาแม่เฮามันก็อุ่นใจเนาะจ้ะ อุ่นใจเพราะแม่เฮาอยู่เคียงข้าง ยายละอ่อนอายุผู้เดียวมาสิบ สิบห้าสิบหกปีแล้วจ้ะที่เลิกกันกับพ่อเด็กน้อยหมู่นี้นะ มีปัญหาเลิกกัน
พ่อแม่ของยายน่ะก็ตายไปละ
วันนี้ก็มาพ่อพ่อก็มาเสียแล้วก็มาแม่เสียเนาะจ้ะแล้วก็ น้องก็มีน้องอยู่นำผู้หนึ่งกับพิการแบบเป็นเส้นเลือดสมองตีบ ก็ดูแลอยู่นี่แหละแต่ว่าเขาก็ช่วยเหลือตัวเองได้อยู่ เขาไปเขามาเดินไปเดินมาได้ล้างถ้วยล้างชามก็ได้อยู่หุงข้าวกินเองซักผ้าได้จ้ะปั่นผ้า แต่ที่แรกก็เอ็ดไม่ได้ดอกวันนี้เขาก็แข็งแรงขึ้นก็เอ็ดได้ก็ยายละออกก็เลยมีค่อยเมื่อยเขาเลย แต่กี้ก็ต้องดูแลซักผ้าซักผ่อนเท่ากัน เขาใช้แขนได้ข้างเดียวจากข้างขวาเขาใช้แขนไม่ได้ ก็เฮ้อสงสาร ยายละอ่อนเนี่ยจ้ะอยู่ในนี้แหละโดดเดี่ยวอีหลีแม่มาตายแต่กี้แม่ยังอยู่นะมันก็มีกำลังใจเนาะ ถึงเฮาสิทุกข์ยากลำบากก็มีแม่อยู่นำมันก็ คือว่า สบายใจนะจ้ะ มีกำลังใจนะ บัดนี้แม่มา ไปจากไปแล้วกับบัดนี้ก็อยู่คนเดียว นอนกลางคืนบางมื้อนั่นมื้อเราฝนตกนี่ นอนให้น้ำตาไหลนอนแบบ แม่นมันมีให้มันกับน้ำตากันไหลนะจ๊ะเพราะว่ามันคิด มันคิด คิดฮอดแม่คิดฮอดพ่อคิดว่าโอ้ชีวิตเนาะ เจ้าของก็โดดเดี่ยวอยู่แบบนี้แล้วก็ อยู่เพียงลำพังแล้วก็ลูกกับ ก็อยู่น้ำลูกนี่แหละจ้ะลูกสาวลูกเขยแต่ว่าเขาก็มีหน้าที่ไปเนาะเขาก็ไปของเขา หลานก็ใหญ่แล้วที่เป็นตากล้องนี่แหละจ้ะก็เลี้ยงเขามากอะอยู่น้ำเขามากปีนี้เขากับปสามแล้ว เก้าปีแล้ว
ตะกี้นี่ตากล้องอยู่ปสอง
อืม
แล้วว่ามันเหนือขึ้นมาปสาม
ก็เว้ายากได้ค่ะทั้งเธอก็เว้ายากกับศูนย์เมื่อวานนี่นะมาปาโซฟายายกับยายกับศูนย์ มาแต่วัดโมโหหลายศูนย์ให้หลาน โอ้จะสิได้บุญหรือสิได้บาปไปวัดก็ได้จำศีลก็ได้พี่น้องมาเห็นหลานอันนี้ดีแต่ว่าก็อดอยู่ดอก ใครแม่น อันมีอัน เฮาวัดเฮาวาก็สิศูนย์หลายก็สินี่แหละเนาะเขาได้ห้าได้ตีลูกหลานก็ได้เนาะ ความโมโหเนาะจ้ะ พยายามอด บดโมโหน้อยๆน่ะนะ แต่ว่าก็ได้ หายหลายเติบอันนี้ไม่ได้เว่าคำหยาบดอกหายแต่ว่าคือเอสของยาย ของดีๆคือมาทำลายมัน ทำลายมันเอสเผลอก็ถามเนาะ ก็ว่าลายเอสซื่อ กับมันก็ว่าซื้อราคาหกร้อยห้าร้อยหกร้อยยายก็เลยว่าหกร้อยนั่นเลยหกพันหูกันเลยว่าได้หายกันกับหลาน นี่แหละชีวิตก็ได้จ้าชีวิตยายละออก่อนสิได้มาเอส YouTube เอสช่องนี่ก็เพราะว่าเห็นเพื่อนเอสแล้วก็เห็นเพื่อนเล่านั้นเล่านี้ก็เลยมีพอเอสมาก็มีหมู่มีพวก บางที่เฮาเฮาไปเฮาเฮาเล่นเฮาเบิ่งเพื่อนเฮาก็มีความสุขก็เลยกลายว่า เฮาก็เลยลืม ลืมเรื่องทุกข์ใจที่ว่าทุกข์ใจเรื่องแม่ คิดว่าเออปล่อยวางเนาะชีวิตคนเฮามันเป็น นี่แหละเขาว่าสัจธรรมชีวิต มันก็มีแน่นอนจักอย่างเนาะจ้ะเกิดแก่เก็บตายเนาะ ก็เลยว่าเออ เพิ่นถึงเวลาเพิ่นไปเพิ่นกลับไปเนาะ ก็พออยู่ได้แต่ว่าบางที่ก็โอ้ยพอ พอเยอะแบบคันมีปัญหามาเนาะคือเห็นว่าจักสิไปปรึกษาเพื่อหันหน้าหาเพื่อเนาะ คนอื่นเขาเจ้าก็ปรึกษาได้แต่ว่ามันก็มีคือแม่เจ้าของเนาะ แม่เจ้าของนี่ เว้าเว้านี่เพิ่นรับรู้แล้วเพิ่นก็ พาเฮาเว้าอันนั้นนี่ก็สบายใจเว้าไปเออไปเลยไปเลย ก็เลยว่า เออ ผู้อื่นนี่หาลังเทื่อเฮาไปเว้าเพิ่นฟัง เพิ่นก็อาจสิเอาเฮาไปนินทาต่อแม่นบ่พี่น้อง คือแม่นี่คือเฮาเว้าเฮาฟังแล้วนี่ เพิ่นก็เพื่อคำแนะนำเฮาอันนั้นนี้เป็นทางที่ดี เฮาก็เลยคิดฮอดเพิ่นบัดนี้ ก็เลยว่าโอ้ยจักเอ็นน่ะเลยเนาะแต่ว่าก็อยู่ได้จ้ะก็ วันศีลวันพระก็ไปวัดไปวานำเพิ่น ไปวัดก็มีแต่ผู้เฒ่าเนาะเจ็ดสิบแปดสิบ มีเจ้าของผู้เดียวนี่ละห้าสิบห้าไปนั่งสวดมนต์ทำวัดเย็นนำเพิ่นเมื่อวานนี้ ก็ไปได้สามพรรษาแล้วล่ะจ้ะแต่แม่เฮียนี่นะได้แม่เสียไปนี่สามพรรษา แต่กี้กับแม่ไปแม่เป็นผู้ไป บัดนี้ก็คิดว่าแม่เฮาเอ็ดอันนี้ก็มา อันเดินตามรอยแม่เนาะจ้ะแม่พาเอ็ดแม่พาเฮาวัดเฮาวาแต่แต่ตายายพูดล่ะ ก็เลยเอ็ดตามแม่จ้ะก็สบายใจขึ้นมาแน่แล้วก็มาได้พี่ได้น้องทาง YouTube บาง บางบ้าน YouTube กะเพิ่นก็มีแต่แนวดีๆนอกจากก็มีความสุขก็เลยเห็นเพิ่นเป็นมีความสุขก็สุขไปนำจ้ะ นี่แหละชีวิต กะคันมีผึกกะยังเสียนมาเว้าสู่ฟังอีหลายอย่าง เล่านะมีจบ เดือนหนึงก็มีจบชีวิตเดียวเรา มีได้ว่ามีได้มาเว้าให้พี่น้องอัน เป็นทุกข์ใจนำเด้อจ้าเล่าซื่อๆแบบฝนตกแล้วก็มานั่งเก็บเม็ดหญ้าแล้วก็เลยเว้าคุยกันไประบายไปจ้า ระบายไปให้มัน ระบายได้ระบายออกแล้วมันก็มี คือคล้ายๆว่ามีพลังคิดพลังบวกมานะจ๊ะ แล้วก็คลิปนี้ก็ ขอ เพื่อแต่กล้องปิดคลิป คลิปหน้าค่อยว่ากันต่อไปว่าชีวิตมันเป็นนั่นเลยนั่นเลยก็ค่อยว่าไปปิดปิดคลิป
ก็ตัน ก็ตันหนาแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกท่านเด้อจ้าเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจ
กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณ ขอบคุณด้วยใจค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ยายละออด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย